สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นของผังเลขนะคะ ผังเลขงวดวันที่1เมษายน 2567 งวดนี้เลขหน้าปกของหนังสือผังเลข เด่น5นะคะ เด่น5แล้วก็4งวดที่แล้ว เลขหน้าปก เกือบถูก เนาะนะเกือบถูกเลขท้ายเนาะ งวดที่แล้ว ออกเลขท้ายออก78มา79งวดนี้ เลขหน้าปกเด่น5กับ4นะคะเด่น5กับ4ก็เอาไปพิจารณาก็แล้วกัน เด่น5กับ4นะคะเด่น5กับ4มาดูเลขติ่งขนมจีนนะคะ ติ่งขนมจีน งวดนี้ติ่งขนมจีนให้มา548นะคะ ให้มา548เลขติ่งขนมจีนนะคะให้มา548นี่คือหวยรายวันนะคะหวยรายวัน ติ่งขนมจีนให้มา548แอดชอบ8นะคะก็เลยเม้มไว้8นะคะ ชอบ8เลขเด่นงวดนี้8มา 100% แต่เป็นบนนะคะแต่เป็นบน ติ่งขนมจีนงวดที่แล้ว ติ่งขนมจีนงวดที่แล้ว งวดที่แล้วออก6นะคะออก26นะคะ แต่ว่าติ่งขนมจีน นี่ เราจะพิจารณาแบบไหนมี6อยู่นะคะ ติ่งขนมจีนงวดนี้ เดี๋ยวเปิดย้อนหลังไปก่อนนะคะ ไปดูติ่งขนมจีนก่อนนะคะ เรามาพิจารณาตัวนี้5 4 8ไม่แน่นะอาจจะเข้า2ตัวนี้นะคะ8448เนาะเลขติ่งขนมจีน ฟุกอาจจะเข้า3ตัว เลขติ่งขนมจีนนี้ให้มา548นะคะ แล้วเรามาพิจารณาจากตัวนี้นะคะ เพราะว่างวดที่แล้ว เลขดาวเข้านะคะ เลขดาวเข้า งวดที่แล้วเลขดาวเข้า เลขดาวนั้นเข้า งวดนี้แอดชอบ8นะคะ แอดชอบ8อาจจะเป็น81ก็ได้นะคะ ท่านจะชอบหรือไม่ ท่านจะชอบ8ด้วยหรือไม่ นะคะ มาดูอาจารย์เมธี กาแฟดำงวดที่แล้ว อาจารย์เมธีกาแฟดำเข้านะคะ เข้า26เข้า26นะคะ แต่ว่าอาจารย์เมธีกาแฟดำนั้นเข้าบ่อยนะคะ เข้าบ่อย งวดที่แล้วเข้า26งวดนี้มี8หรือไม่ งวดนี้มี8หรือไม่ไม่มีนะคะ แต่ว่าอาจารย์เมธีกาแฟดำนั้นเด่น6นะคะ เด่น6อยุธยากรุงเก่าเด่น2นะคะ เด่น82นะคะนี่82เด่น8นะคะ82แอดชอบ82 81 82แล้วก็ เม้นไว้ที่82เพราะว่าชอบ แต่ว่าท่านชอบ ตัวไหนก็วิเคราะห์ช่วยหน่อยนะคะ อาจจะเป็น81หรือ82ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น86เนาะ นี่82นะคะนี่ สรุปเลขเด่นแอดชอบ82อันนี้ก็มา82เหมือนกันปฏิทิน หลวงปู่สด แต่ว่า เลขวิทยาศาสตร์นี้ งวดที่แล้ว เด่น7นะคะ งวดที่แล้วเด่น7ก็ เข้า78นะคะ แต่ว่าของเขาเด่น7ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ ออก78นะคะงวดที่แล้ว เลข82นะคะเป็นเลขที่แอดชอบเนาะก็นี่82นะคะนี่28แอดชอบเด่น8นะคะเด่น8แต่ว่าท่านชอบตัวไหนท่านก็เอาไปพิจารณา2882นะคะนี่ ท่านชอบด้วยหรือไม่ เลขงวดนี้ บนสวยมา7นะคะ บนสวยมา7บนสวยมา7นะคะ เลขวิทยาศาสตร์ก็มา7นะคะอาจารย์ธินกรเป็นปุกก็มา7หลักหน่วยนะคะ อาจารย์ธินกร เป่งปุก7มาหลักหน่วย ส่วนอาจารย์ชัยพรก็ บางตัวก็7มาหลักหน่วย เช่นกันนะคะแต่ว่าเป็น47เนาะ48จะเข้าหรือไม่เพราะว่าเอสชอบ8นะคะ เลข7เซียนก็ยังมา8อยู่นะคะนี่ ตัวนี้นะก็มาบ่อยนะคะ แอดก็เลยมาเม้มไว้นะคะ นั่นก็คือ เลข3นะคะนี่ ขีดไว้ก็คือเลข3นะคะ3มาล่างหรือไม่ ตัวเดียว มา6หรือจะเป็น68นะคะ บางสำนักมา2อย่างเช่นเสือน้อยอย่างนี้มา2นะคะ ตัวเดียวมา6อันนี้เลขล่างมา7มา8มันน่าจะมางวดที่แล้วเนาะ แต่ว่าแอดชอบ0นะคะแอดชอบ0นี่ค่ะเด่น0จ่าชิด ให้มาเด่น0เลขวิทยาศาสตร์ให้มาเด่น7เลขล่างของจ่าชิดให้มา2นะคะ ลอยมา5เลขหน้าปกเด่น4กับ5นะคะ ถ้าเป็นหน้าไฮไลท์ที่ออกบ่อยออกประจำออกอยู่เรื่อยนะคะก็คือเลข ของอาจารย์ เมธีนะคะกาแฟดำ งวดที่แล้วก็ออกเต็มๆนะคะ เด่น6นะคะ เด่น6ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่าอยุธยากงเก่านะคะเข้า เด่น8นะคะ ส่วนเลขท้ายเด่น0ท่านจะชอบด้วยหรือไม่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขงวดนี้ แอดก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ